สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะคลิปนี้มาดูการคั้นส้มผักบุ้งนาค่ะ ใส่เกลือลงไป3ช้อนโต๊ะใส่น้ำตาลทรายแดง1ช้อนโต๊ะลงมือคั้นได้เลยจ้า ผักบุ้งนาเลยค่ะพี่น้องเมื่อที่ เมื่อวานน้องเตือนใจน้องสาวคมพันเก็บ ที่อยู่ในสระนาคมพันนี่ค่ะ ออกเก็บมาคั้นส้ม ตัดยอดออกจะ <coughs> ตัดยอดออกนะคะ FC ค่ะขอไปค่ะ ตัดยอดออกค่ะพี่นะ ตัดปลายยอดออกแล้วก็มาคั้นส้ม อร่อยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ คลิปนี้ครูพันธ์จะร้องเพลง สระไอไม้มาลัยให้ FC ฟังค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ สระไอใช้ไรบาดตา อยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเรือพันสิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจต่อไอ้ไทยจำไว้ให้ดี ต่อไอ้ไตจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี สระไอใช้ไรบาตา อยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเรือพัน สิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอ้ไตจำไว้ให้ดี ต่อไอ้ไตจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีจบแล้วค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ การส้มผักบุ้งนะ แตกแล้วค่ะอ่อนแล้วค่ะนี่ค่ะ แซ่บเลยค่ะพี่น้อง คั้นให้อ่อน ให้น้ำยางให้ยางออก นี่ค่ะ โอ้โห พอแล้วค่ะ FC ค่ะล้างด้วยน้ำดื่มสะอาดแล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะ FC ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาปรุงรสนะคะ ใส่เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ ชูรส 1 ช้อนชา ใส่น้ำแช่ข้าว น้ำเข้ามาได้ค่ะพี่น้อง เทไปเลย นี่ค่ะ คั้นส้มผักบุ้งนาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ แซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กับแจ่ว กับส้มตำ กับเมี่ยงแซ่บเบิด นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แช่ไว้ประมาณ 1 คืน ทานได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ พบกับครูอำพันธ์ได้ในคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ